สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ครูชื่อครูวารวิชนีสวยสวัสดิ์หรือว่าครูกวาง วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเรื่องของ adjectives หรือที่เราเรียกว่าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์นะคะ คือคำที่ใช้ขยายคำนาม ซึ่งเป็นคำที่อธิบายลักษณะของคำนามว่าเป็นอย่างไร เช่น สูง ต่ำ ดำ ขาว ยาว สั้น เป็นต้น เรามาดูตัวอย่างคำคุณศัพท์กันนะคะ ออกเสียงและสะกดตามคุณครูนะคะ คำที่หนึ่ง big B I G big ใหญ่ คำที่สองค่ะ small S M A L L small เล็ก ดูตัวอย่างประโยคนะคะ The lion is big สิงโตตัวใหญ่ The rat is small หนูตัวเล็ก Next คำต่อไปค่ะ คำที่สามค่ะ fat F A T fat อ้วน คำที่สี่ค่ะ thin T H I N thin ผอม ตัวอย่างประโยค Pim is fat Pim is fat พิมอ้วน Pam is thin Pam is thin แพมผอม Next คำที่ห้าค่ะ tall tall T A L L tall สูง คำที่หกค่ะ short short S H O R T short เตี้ยนะดูในรูปนะคะจะมียีราฟกับลิงนะคะ The giraffe is tall. The giraffe is tall. ยีราฟสูงนะถ้าเปรียบเทียบระหว่างยีราฟกับลิง ลิง The monkeys are short. The monkeys are short. นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าครูจะเติม s ที่คำว่า monkeys เพราะว่าในรูปมีลิงสองตัวนะคะ The monkeys are short. ลิงหลายตัวเตี้ยนะถ้าเปรียบเทียบระหว่างยีราฟกับลิงนะยีราฟก็จะตัวสูงใช่ไหมคะ ลิงก็จะเตี้ย Next คำที่เจ็ดค่ะ long long ยาว L O N G long ยาว คำที่แปดค่ะ short short สั้นนะเมื่อกี้นะคะ ถ้าใช้กับลักษณะรูปร่างจะแปลว่าเตี้ยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เปรียบเทียบระหว่างผมนะคะ ผม ผู้หญิงคนที่มีผมสีน้ำตาลกับผมสีทอง short S H O R T short สั้น ดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Mary has got long hair. Mary has got long hair. Mary มีผมยาว Mary ก็คือผู้หญิงผมสีน้ำตาลนะคะ Jane has got short hair. Jane has got short hair. Jane มีผมสั้น Jane ก็คือผู้หญิงที่ผมสีทองหรือผมสีบลอนด์นะคะ Next คำต่อไปค่ะ คำที่เก้าค่ะ clean clean C L E A N clean สะอาด คำที่สิบค่ะ dirty dirty D I R T Y dirty สกปรก เปรียบเทียบระหว่างแมวสองตัวนี้นะคะ แมวตัวแรกนะคะ This cat is clean. This cat is clean. แมวตัวนี้สะอาด อ่าส่วนแมวอีกตัวหนึ่ง That cat is dirty. That cat is dirty. แมวตัวนั้นสกปรกนะเปื้อนโคลนนะคะ แมวอีกตัวเลอะเปื้อนโคลน dirty สกปรก Next คำต่อไปค่ะ คำที่สิบเอ็ดค่ะ beautiful beautiful สวย B E A U T I F U L beautiful สวย ตรงข้ามกับคำตรงข้ามกับคำว่าสวยนะคะคำที่สิบสอง ugly ugly U G L Y ugly น่าเกลียดนะเปรียบเทียบดูรูปคนผู้หญิงสองคนนี้นะคะ คนแรกนะคะ ผู้หญิงผมยาว This lady is beautiful. This lady is beautiful. สุภาพสตรีคนนี้สวย ต่อไปค่ะ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่สวมแว่นนะคะ That woman is ugly. That woman is ugly. ผู้หญิงคนนั้น หน้าตาน่าเกลียดน่าชังหรือว่าน่ากลัวนะคะ ugly Next คำที่ สิบสาม ค่ะ happy happy H A P P Y happy มีความสุขนะตรงตรงข้ามกับคำว่ามีความสุขคำที่ สิบสี่ ค่ะ sad sad S A D sad เศร้าเสียใจนะให้เปรียบเทียบเด็กผู้ชายสองคนนะคะ คนแรกนะกินไอศครีมทำหน้าตาแบบมีความสุข This boy is happy. This boy is happy. เด็กชายคนนี้มีความสุขนะต่างจากอีกคนหนึ่งไอศครีมหล่นลงพื้นนะคะนะทำหน้าเศร้าเสียใจนะคะ ไม่ได้กินไอศครีม That boy is sad. That boy is sad. เด็กชายคนนั้นเสียใจนะคะ Next คำต่อไปค่ะ คำที่ สิบห้า ค่ะ strong strong แข็งแรง S T R O N G strong แข็งแรง ตรงข้ามกับคำว่าแข็งแรงคำที่ สิบหก ค่ะ weak weak W E A K weak อ่อนแอดูจากผู้ชายสองคนนี้เปรียบเทียบกันนะคะ คนที่แข็งแรงอาจจะสามารถยกน้ำหนักได้ อีกคนหนึ่งนะยกไม่ขึ้นนะคะ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น He is a strong man. He is a strong man. เขาเป็นคนผู้ชายแข็งแรงคนหนึ่งนะเปรียบเทียบกับอีกคน He is a weak man. He is a weak man. เขาเป็นคนผู้ชายอ่อนแอคนหนึ่งอ่ะอ่อนแอหรือว่าไม่แข็งแรงนะคะ Next คำต่อไปค่ะคำที่ สิบเจ็ด ค่ะ young young Y O U N G young หนุ่มสาวหรือว่ามีอายุน้อย ตรงข้ามกับหนุ่มสาวมีอายุน้อยคำที่ สิบแปด ค่ะ old old O L D old แก่ชรา มีอายุมากนะในรูปก็จะเป็น baby เป็นทารกนะคะ กับอีกคนหนึ่งนะ เป็นคนผู้หญิงนะมีอายุถือไม้เท้านะคะ คนชรา ดูตัวอย่างประโยคค่ะ The baby is young. The baby is young. ทารกมีอายุน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับทารกกับคนชรานะคะ My grandmother is old. My grandmother is old. คุณย่าหรือคุณยายของฉันเนี่ย ชราหรือว่ามีอายุมากนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าแก่ก็ไม่สุภาพนะคะ ให้พูดว่าชราหรือว่ามีอายุมาก Next คำต่อไปค่ะ คำที่ สิบเก้า ค่ะ new new N E W new ใหม่ ตรงข้ามกับใหม่ค่ะ คำที่ ยี่สิบ ค่ะ old old นะสังเกตนะคะ เมื่อกี้ก็ old เหมือนกัน แต่ถ้าใช้กับคนนะคะ ก็จะแปลว่า แก่มีอายุมากชรา แต่ถ้าใช้กับสิ่งของนะคะ อย่างเช่นในรูปเป็นหนังสือเอ้ยเป็นโทษทีค่ะ เป็นกระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋านักเรียน หนังสือเป็นบ้านเป็นรถเราก็จะบอกว่าเก่านะคะ ถ้าเป็นสิ่งของ old O L D old เก่า ตัวอย่างประโยคค่ะ This school bag is new. This school bag is new. กระเป๋านักเรียนใบนี้ใหม่นะเพื่อเปรียบเทียบกับกระเป๋านักเรียนอีกใบหนึ่ง That school bag is old. That school bag is old. กระเป๋านักเรียนใบนั้นเก่านะคะ มีมีแต่รอยเย็บนะคะ มาทีนี้นักเรียนมาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ดูรูปภาพแล้วเลือกคำคุณศัพท์ให้ถูกต้อง ในแต่ละข้อนะคะ ครูก็จะมีตัวเลือกให้นักเรียนสองตัวเลือกนะคะ ในวงเล็บ มาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะนะในรูปเป็นรูปช้าง The elephant is นะ The elephant is ช้างเนี่ยมีลักษณะรูปร่างเป็นยังไง ระหว่างคำว่า big นะหรือว่า small นะให้เลือกนะคะ big หรือว่า small นะนักเรียนลองหาคำตอบดูสิคะ นักเรียนจะเลือกตอบตัวไหนระหว่างคำว่า big หรือว่า small Next number two มาดูข้อที่สองค่ะ These shoes are These shoes are รองเท้าเหล่านี้นะเป็นยังไงดูจากในรูปนะระหว่างคำว่า clean หรือว่า dirty clean or dirty นะ Next ต่อไปค่ะ number three ค่ะ ข้อที่สามค่ะ My grandfather is my grandfather is คุณปู่หรือคุณตาของฉันเนี่ย เป็นยังไงคะดูจากในรูปนักเรียนจะเลือกตอบตัวไหนคะ ระหว่างคำว่า young หรือว่า old young or old เลือกเลือกเอานะคะ Next ต่อไปค่ะ number four she has got นะ she has got นะเสร็จแล้วให้เลือกระหว่าง long หรือว่า short นะมีคำนามตามหลังคำว่า hair hair นะให้ดูที่ผมเขาผู้หญิงเนี่ยมีผมเป็นยังไงระหว่าง long กับคำว่า short ต้องมีคนตอบถูกหมดแน่ๆเลยใช่ไหมคะ Next ต่อไปค่ะ number five ค่ะ He is a นะ he is a ให้เลือกระหว่างคำว่า strong กับคำว่า weak นะดูจากในรูปนะคะ strong หรือ weak man he is a strong or weak man มาเลือกค่ะ เลือกระหว่าง strong หรือคำว่า weak Next ต่อไปค่ะ number six this girl is this girl is เด็กหญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะดูจากสีหน้าแล้ว happy นะ happy หรือว่า sad นะคะดูจากสีหน้านะคะ Next ต่อไป number seven she is a she is a เขาผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงดูจากในรูปลักษณะรูปร่างเป็นยังไงระหว่างคำว่า fat หรือ thin นะแล้วก็มีคำว่า girl เด็กหญิงนะคะในรูปเป็นเด็กหญิงอยู่นะคะเด็กผู้หญิงคนนี้มีรูปร่างเป็นยังไงนะระหว่างคำว่า fat หรือคำว่า thin มา the last one มาดูข้อสุดท้ายค่ะ number eight this woman is this woman is นะผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเป็นยังไงระหว่างคำว่า beautiful หรือว่า ugly นักเรียนคงจะหาคำตอบได้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะมาเฉลยค่ะ number one the elephant is big นะนะคะช้างเนี่ยตัวใหญ่นะคะ number two these shoes are dirty these shoes are dirty รองเท้าเหล่านี้สกปรกนั่นเองนะคะรองเท้าเปื้อนโคลนนะคะ dirty สกปรก Next number three ข้อที่สามค่ะ My grandfather is old My grandfather is old คุณปู่หรือคุณตาของฉันเนี่ยชราหรือว่ามีอายุมากแล้วนะคะ Next number four she has got long hair she has got long hair เขาผู้หญิงมีผมยาวอ่า long ยาว Number five he is a strong man he is a strong man เขาเป็นคนผู้ชายที่ strong แข็งแรงนะคะ strong แข็งแรง Next number six this girl is sad this girl is sad เด็กหญิงคนนี้เศร้าหรือว่าเสียใจนะคะดูหน้าแบบไม่มีความสุขเลยนะคะ Next number seven she is a fat girl she is a fat girl มา เขาผู้หญิงเนี่ยเป็นเด็กหญิงที่อ้วนคนหนึ่งนะคะ มีรูปร่างอ้วนนะคะ fat. The last one, number eight. This woman is ugly. This woman is ugly. คนผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะ ugly ดูหน้าตา ugly คือน่าเกลียด น่ากลัว น่าชังนะคะ ugly ในรูปก็คือแม่มดนั่นเองนะคะ witch แม่มด วันนี้นักเรียนก็ได้ความรู้ได้คำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ไปหลายคำแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถนะคะไปทบทวนได้ด้วยตนเองนะคะ That's it for today. วันนี้พอแค่นี้ค่ะ Thank you for your attention. Bye bye.